ในเบอร์3มีภาพการซ้อมก็มี
สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วครับ
โคดี้กักโป
กับรายการ YouTube Channel
ในภาพการซ้อมเนี่ยไม่ม
ทศพรเที่ยีวทั่วไทยนะครับ
จับไม่ได้อีก3คน
วันนี้เราจะมารีวิวเจ้า
นั่นคือ 1เจมส์มิลเนอร์แสดงว่ามิลเนอร์ยังไม่พร้อมนะ
เขาเรียกว่าอะไรนะตัววัดระดับลมยางนะทุกคน
ถ้าดูจากภาพการซ้อมอันนี้ซึ่งล่าสุดก็นับว่าไปก่อนเมื่อนาที
พอดีว่าผมเพิ่งได้ ของมานะ
ประเทศอังกฤษนะครับ
อันนี้จะเป็นตัวที่มันมีแผงโซลาร์เซลล์ด้านบนด้วยนะทุกคน
โรเบโตฟาบิโนก็ยังไม่พร้อม
ผมไม่รู้ว่ามันจะตรงหรือเปล่านะ
นาบี้เกต้าก็จะต้องการซ้อมนะน่าจะหายไป 3คนครับ
ด้านในที่เขาให้มาก็มีตัวเครื่องแล้วก็จุกลม2อันนะครับ
ซึ่ง2รายแรกน่าจะหายได้คือเจมส์มิลเนอร์กับโรเบโตฟิมิโนอาจจะอยู่ในช่วงแบบเรียกความฟิตนิดนึงซึ่ง
แล้วก็ตัวติด มันจะ ใส่ไปด้านหลังนี้แหละ
3เนี่ยก็ไม่
ไปเดี๋ยวไงเราไปลองใส่กับ
ได้เจ็บหนักนะต้องการเรียกความฟิตนะถ้าเป็นไปได้
รถ ADV 350 ผมกันดีกว่าแล้วก็มีตัวนี้ด้วยนะ
แต่เกต้าหายอีกแล้ว ทั้งที่เพิ่งเล่นเมื่อ
โอเคครับทุกคนก็ผมมาลองใส่ ล้อหน้าก่อนนะ เขาจะมีแหวน ตัวนี้มา เขาให้ใส่ไปก่อนนะตามคู่มือ ผมก็อ่านไม่ออกหรอก เขาให้ใส่แหวนแล้วค่อยใส่ตัวนี้นะทุกคน ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมนะ แต่ ถ้าเราไม่ใส่แหวนหรอ เอาไว้กันรั่วหรือไงก็ไม่รู้ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ น่าจะแบบ พอเราขันหัวน็อตไปเสร็จปุ๊บ ไม่ใช่หัวน็อต <coughs> เราขันจุ๊บไปแล้วเราก็คงต้อง ขันแหวนด้วยมั้ง เพื่อให้แหวนมันมาชนกับตัวล็อกนะ อันนี้ผมเดาเอานะ ถ้าใครเคยใช้หรือว่า มีความรู้ก็บอกผมหน่อยแล้วกัน แล้วในรูปนะเขาให้เอาน้ำฉีดๆอะ ดูว่ามันรั่วหรือเปล่านะ แล้วตอนเนี้ย หน้าจอมันขึ้นมาแล้วว่า อยู่ที่30บาร์นะลมหน้าผมอะเมื่อเช้าผมเติมไว้30นะ ตรงอยู่นะ ตรงกับไอตัวเติมของผมอะ แต่ว่า 2.0 นี่คืออะไรผมก็ไม่แน่ใจนะ แต่ตอนนี้ผมว่ามันแน่นแล้วล่ะ ไปเดี๋ยวไงเราไปใส่ล้อที่2กันดีกว่า ก็เหมือนเดิมนะทุกคนใส่แหวนมันไปก่อน พอใส่แหวนเสร็จ <coughs> เราก็เอาจุก B นะมันมีจุก A กับจุก B นะทุกคน A ก็คงล้อหน้าแหละอันนี้ผมคิดเอาเองนะ <laughs> เราก็หมุน ให้มันแน่น แล้วก็พอหมุนจุกมันแน่นปุ๊บทุกคนเราก็หมุนแหวนอะกลับคืนมานะให้มันชนกัน หมุนแหวนกลับมาให้มันชนกับ ไอตัว โอ้ย เขาเรียกว่าอะไรวะ ตัวจุกอะ อันนี้ผมคิดเอาเองนะ อย่างที่ผมบอกผมคิดเอาเองนะไม่รู้นะว่ามันน่าจะใช้อย่างนี้แหละ โอเคอ่ะ ตอนนี้ก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราต้องพกไอ้อุปกรณ์นี้ติดรถไว้ตลอดนะทุกคน แล้วก็ เมื่อกี้นี้ ผมลองหันมันเข้าแสงแดดนะทุกคน อย่างเงี้ยมันก็ชาร์จนะเนี่ยมันขึ้นรูปชาร์จแบตอยู่เนี่ยตอนนี้ทุกคนถ้ามันโดนแดดอะ โดยรวมก็ถือว่าโอเคอยู่นะทุกคน แต่ผมงงว่าล้อหลังผมอะ ที่ผมวัดไว้อะ ที่ผมวัดไว้ตอนเช้าที่ผมเติมไว้33นะ แต่มันโชว์มาแค่29บาร์เองนะทุกคนเดี๋ยวไงผมขอลองตั้งดูอีกที โอเคครับทุกคนก็เมื่อกี้ผมลองเล่นดูแล้วนะ เราต้องไป reset มันก่อนนะผมเหมือนผมกดเข้าไปตั้งค่าอะไรพวกเนี้ย แล้วให้มันเป็น PSI นะทุกคน เนี่ยโอเคตรงเนี้ยตอนแรกมันไม่ใช่ PSI นะ ถ้าเป็น PSI ตอนนี้ตรงละ34เมื่อเช้าผมเติมไว้ น่าจะประมาณ34หรือ33 34เมื่อเช้าผมเติมไว้34นะ โอเคตอนนี้ก็เป็นอันว่าตรงนะแต่ว่าเราต้องถอดจุกมันออกใหม่นะทุกคนตอนแรกที่เราใส่ไปอะ ค่ามันเหมือนมันยังไม่ได้ตั้งอะเราต้องไปถอดจุกแล้วก็หมุนใส่เข้าไปใหม่อีกรอบนึงนะทุกคนมันก็จะตรงกับที่เราตั้งไว้นะ เดี๋ยวผมไปค่อยไปตั้งเวลานะ ก็เวลาตั้งเวลาก็กด อันเนี้ยตุ่มที่2เนี่ยตรงเนี้ย กดค้างไว้นะทุกคน ปุ๊บมันก็จะถามเอา PSI จะไปตั้ง PSI หรือตั้งอะไร อันนี้ผมไม่ได้ตั้งนะผมตั้งไว้แล้ว PSI อ่ะ ต่อไปก็จะเป็น เวลานะกดไปเรื่อยๆทุกคน เห็นไหมกลับที่เวลาแล้วมันก็จะมี AM PM อ่ะ ตอนนี้ 11 โมง เดี๋ยว AM มั้ง 11 โมง 11 กี่โมงแล้วแป๊บนึงนะ 11:48 ปุ๊บ 48 ผมตั้งไป 49 เลย เนี่ยพอเราถึงหน้าเนี้ยมันกดออกยังไงก็ไม่รู้นะทุกคนผมเลยกดอันนี้ค้างแม่งเนี่ยปุ๊บ กดตุ่มที่เรา reset ค้าง อ้าวไม่ดับว่ะ เมื่อกี้มันดับนะรอบนี้ไม่ดับอ่ะ เนาะกดอันนี้ทีเดียวก็ได้ทุกคน โอเคตรงแล้ว มันก็จะออกมาแล้ว เนี่ยกดอันเนี้ยตั้งค่าอันเนี้ยกดค้างแล้วปิดปุ่มเนี้ย ผมเอาปากกาเมจิกมาระบายไว้จะได้รู้ปุ่ม โดยรวมถือว่าโอเคแล้วตรงทุกอย่างนะตอนนี้แล้วก็ชาร์จแบตนะ ผมมาตั้งกับแสงแดดนะทุกคนโอ้ยมันไม่โฟกัสว่ะอันนี้ผมใช้ อันนี้ผมใช้กล้องโทรศัพท์นะทุกคน เนี่ย พอเราไปจี้ตรงแสงแดดนะทุกคนรูปแบบมันก็ขึ้นชาร์จเรื่อยๆนะ ติดตั้งก็ไม่ยากนะทุกคน ใครๆก็ทำได้ เขาจะมี ตัวล็อกมาให้ข้างหลังแล้วก็ เนี่ยแต่ตรงนี้ผมไม่รู้ว่ามันกันน้ำหรือเปล่านะ โฟกัสดิ โอเคโฟกัสแล้วเนี่ย อันนี้เป็นที่ชาร์จนะทุกคน เวลาฝนตกอ่ะเราอาจจะต้องหาถุงมาคลุมมันไว้นะมันบอกว่ากันน้ำอ่ะแต่ผมไม่ค่อยไว้ใจนะ ก็เดี๋ยวเราใส่อันนี้ไว้ก่อน โดยรวมตอนนี้ผมถือว่าพอใจนะทุกคนเพราะว่ามันยังไม่เสียหายอะไรนะ อันนี้มันก็ ไอ้นี่ได้นะ แต่ แผงมันถอดไม่ได้นะ แผงชาร์จอะ โอเคใครเดี๋ยวผมไปลองติดกับรถผมดูก่อน โอเคครับทุกคนก็ผมลองติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ตอนนี้พวกความละเอียดของเขาเรียกว่าอะไรนะระดับลมยางก็ถือว่าตรงอยู่นะเมื่อเช้าผมเติมไป30แล้วก็ข้างหลัง34นะ แล้วก็มีบอกอุณหภูมิล้อด้วยน่าจะใช่อุณหภูมิล้อเปล่าผมไม่แน่ใจนะ26เท่ากันนะ แล้วก็เวลาก็ตอนนี้ผมตั้งเร็วไป1นาทีแล้วทุกคน โดยรวมก็ถือว่าโอเคนะทุกคนยังไม่ได้ลองใช้นะอันนี้มีแผงโซลาร์เซลล์ด้วย แล้วก็ผมอยากจะฝากไว้หน่อยหนึ่งก็คือตรงตอนฝนตกนะทุกคน ผมอยากให้ลองเอาถุงมาคลุมไว้ก่อนนะผมไม่มั่นใจนะถ้ามันเปียกฝนแล้วมันจะช็อตหรือเปล่านะทุกคน อันนี้ผมเพิ่งได้ของมานะถ้าใช้ไปนานๆแล้วจะพังหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจอีกนะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาลองปิดมันดูนะทุกคน ปุ่มปิดก็คือตอนนี้เรายังไม่ได้ใช้งานนะเรายังไม่ได้ออกไปไหนเรากดปิดค้างไว้นะ โอเค แต่ที่ผมคิดไว้นะมันมีข้อเสียตรงที่ว่าสมมุติถ้ามี คือแบบพวกขโมยอ่ะ มันก็คือถอดออกไปได้เลยนะคนแค่บิดไอ้นี่ปุ๊บมันก็คือหลุดเลยอ่ะเนี่ย บิดไอ้เนี่ยเห็นปะ ผมก็กลัวเหมือนกันแหละเพราะว่าเราไม่รู้ไงว่าใครเป็นยังไงนะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาลองเปิดกันดูนะ ว่าจะตรงหรือเปล่านะทุกคน อ่ะโอเคสรุปว่าใช้ได้นะทุกคนตอนเมื่อกี้ผมปิดแล้วก็เปิดขึ้นมาใหม่ทุกอย่างก็คือค่าตรงหมดเวลาก็ขยับมาเป็น59แล้ว เดี๋ยวผมดูก่อนนะ59เดี๋ยวผมลองปิดทิ้งไปสัก2นาทีนะทุกคนเดี๋ยวเรามาเปิดดูใหม่ดูที่เวลามันจะตรงหรือเปล่านะหรือว่ามันต้องตั้งเวลาใหม่ทุกรอบนะทุกคนผมไม่เปิดมันทิ้งไว้นะ ถ้าเปิดมันทิ้งไว้ก็คือแบตมันก็จะยุบเรื่อยๆไง เดี๋ยวผมลองดูก่อน เดี๋ยวผมลองปิดก่อนนะทุกคน เดี๋ยวเรารออีกสัก2นาทีเรามาเปิดใหม่ดูที่เวลามันจะอัปเดตเปล่านะ อ่ะโอเค เรามาลงทดสอบเวลากันนะทุกคน ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงอีก1 นาทีนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเป็นเที่ยง1 นาทีหรือเปล่านะตรงเนี้ย ถ้าผมปิดเปิดมาใหม่นะ ตอนแรกมัน59นะทุกคน มาลุ้นกันครับ อ่ะโอเค เที่ยง1 นาที สรุปก็คือตรงกันนะทุกคน ตรงกับเวลาภายนอกนะทุกคน ถ้าเราตั้งไปแล้วอะมันก็จะรันให้ไปเรื่อยๆนะ แต่ไม่รู้ว่าอายุการใช้งานจะถึง2 ปีหรือ1 ปีหรือเปล่านะไง ถ้ามันเสียผมมาอัปเดตอีกทีนะทุกคน ก็โดยรวมถือว่าโอเคครับสำหรับผมนะ โอเคทุกอย่าง แต่ผมไม่รู้นะว่าตั้งสมมุติว่าตั้งถ้าลมมันอ่อนสัก20เงี้ยแล้วมันร้องดังอ่ะผมไม่รู้นะตั้งยังไงอ่ะ อันนี้ผมใช้คร่าวๆไปก่อนแล้วกันทุกคน อันนี้ผมสั่งมาจากจีนนะทุกคน เดี๋ยวไงผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างแล้วกัน โดยรวมประมาณนี้นะ เดี๋ยวเร็วๆนี้เราจะมีไปเที่ยวแล้วทุกคน ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้นะ เป็นการรีวิวเจ้าตัววัดลมยางนะทุกคน ก่อนนี้ผมใช้โทรศัพท์ถ่ายนะ อาจจะไม่ชัดมากเท่าไหร่นะทุกคน โอเคครับทุกคน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ กับทศพรเที่ยวทั่วไทยทุกคน สวัสดีครับ